เจริญสติสักครู่ครับ ก็พยายาม สร้างความรู้เนื้อรู้ตัว ให้ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า การ อยู่ในองค์ของพระกรรมฐานหรือการเจริญในเรื่องของ วิปัสสนา หมายถึงสิ่งที่เริ่มด้วยปัญญาก็ พื้นฐานก็เกิดจากการที่เราพยายามจะสร้างสติให้เกิดขึ้น สร้างความเพียร งานที่ทำก็มีอยู่สองอย่างก็คืองานภายนอก ก็คือเรื่องของการจัดกาย ให้เข้าที่เข้าทางให้อยู่เป็นปกติ ดูว่ากระดูกสันหลังทุกข้อตรงหรือเปล่าการนั่ง จัดบุคลิกภาพของตนเองให้เหมาะ ให้เป็นที่สบาย ต่อการปฏิบัติ ดูว่านั่งเชิดหน้าเกินไปไหมคอตกหรือเปล่าค่อยๆปรับ ปรับความรู้สึกจัดระเบียบของกาย แล้วค่อยๆมากระทำงานภายในคือเรื่องของการจัดระบบของจิต กระทำกระบวนการความนึกคิดบางอย่างถ้า ยังไม่จำเป็นต้องคิดก็ปล่อยวางหรือว่า สลัดให้มันหลุด ออกจากความง่วง ความเลื่อนลอยความฟุ้งซ่านความสับสนความสับสายไม่ตั้งมั่น พยายามประคับประคอง ความรู้สึกนึกคิดให้เพ่งเข้ามาสู่ภายในกายของตน การจัดระเบียบของกายให้เป็น ระบบของจิต ทำให้ความรู้สึกนึกคิด มันก็ลื่นไหลไปเป็นระบบที่เราจัดเอาไว้แต่ถ้า ยังไม่สามารถบังคับตนเองได้ยัง มีความง่วงนักมีความปวดเมื่อยอยู่มากมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมถ้าจะพร้อมก็ต่อเมื่อว่าได้นั่งปฏิบัติหรือนั่งหลับตา บางทีบางครั้งก็เกิดเป็นความเข้าใจผิด การ มีสมาธิ ก็อย่างที่องค์ครูบาอาจารย์ได้บอกไว้ว่ามันไม่ใช่ อยู่ที่การที่เรานั่งหลับตาหรือการที่เรา ฝึกวินัยอย่างเคร่งครัดเคร่งเครียด ตายตัวแต่มันหมายถึงการที่เราทำจิตใจให้ ผ่อนคลาย และก็สงบอย่างธรรมชาติที่สุด ลองซึมซับสิ่งแวดล้อมอันสงบรอบๆกาย อากาศ ต้นไม้ ความ ไอเย็นของน้ำ ลองสัมผัสสำเนียกซึมซับเอาบรรยากาศรอบๆกายเข้าไปให้รู้สึกว่าเรา มีความผ่อนคลายต่อการปฏิบัติ ยกมือไหว้พระกรรมฐานและเตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะ ของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกายผีสางนางไม้ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกทุกพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่
ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เถิดข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญกุศลนี้
ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญกุศลนี้
แด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ
แด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ
พระอาจารย์ผู้ประเสริฐยิ่ง
พระอาจารย์ผู้ประเสริฐยิ่ง
ขอ องค์หลวงปู่
ขอองค์หลวงปู่
จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ให้แก่ลูกหลานชั่วกาลนาน
ให้แก่ลูกหลานชั่วกาลนาน
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
สมดังที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
สมดังที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ตั้งใจกราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าถูกความรักษา
ข้าพเจ้าถูกความรักษา
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่าน กราบในความเมตตาของท่านเจ้าอาวาสค่ะกราบ กราบ กราบ
ก็ ขอเจริญธรรม กับ บรรดา ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเข้ามาเจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านที่ มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมกิจกรรมที่ทางวัดมี มี เกี่ยวกับ เนื่องในโอกาสของการที่เราอยู่ในปุริมพรรษาบ้าง เรื่องของการมา ฟังธรรม ประจำสัปดาห์ แล้วก็ร่วมกับกิจกรรมที่ทางวัดได้มีตลอดถึง การได้มีโอกาสสละปัจจัยทรัพย์หรือว่าทุนทรัพย์หรือว่าทรัพย์ ทรัพย์สินที่นำมา ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่ง องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้ เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยตัวท่านเอง ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่เป็นเบื้องหลังเป็นกำลัง ให้กับทางวัด ให้กับกิจกรรมการงานที่เกิดขึ้นให้กับผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อน แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เป็นทุนเป็นบุญที่เราทำก็คงจะเป็นเรื่องที่เอื้ออำนวย ให้ความสำเร็จความปรารถนาทั้งหลายที่เป็นในส่วนของกุศลธรรม ย่อมบังเกิดขึ้นแก่เราในการที่เราได้สร้างเนื้อนาบุญอันประเสริฐให้กับตนเองก็ขออนุโมทนาเดี๋ยวเราก็คงจะให้ท่านทั้งหลายไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาร่วมกิจกรรม ไม่รู้ว่าทางพิธีกรมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันมีอยู่แล้วล่ะกิจกรรมมีเยอะแยะ ที่โรงเจก็มีการเจริญพุทธมนต์นะครับก็ สุดแท้แต่ท่าน ผู้มีหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องในกิจกรรมก็เดี๋ยวกราบลาพระพร้อมๆกันแล้วก็ พักสักครู่
กราบ กราบ กราบ